ดูไฟนี้ดิสว่างโล่งโจ้ง
เดี๋ยวค่อยส่องใกล้ๆดิ
เอาพี่เบสพูด
พูดอะไรวะ
ดิ
วันนี้เราจะมาจับฉลากกันนะ ยา250 กรัม
7 กล่อง
เข้ารอบกี่คนวะเนี่ยที่ทำถูกกฎ
มามา
20 กว่าคน20เกือบ30
วันนั้นวันนี้ไหนอันไหนเยอะกว่า
ประมาณ 25
มันไปอยู่ในหลืบวะ
200 200
ล่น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 
งั้นให้หยิบชื่อตัวเองนะ
อ๋อ
นี่นะ
ไอ้มองงี้มันก็ไอ้นี่ดิ
มองไม่เห็นนี่ กูยังใครม้วนฉลากยังใครวะเนี่ย
เขาเองอะใครวะ
ควยไม่ใช่มึงหรอก
ผมว่าแล้วโดเซอร์เน
อ่ะใครวะ
อะไรเฮียอะไรเด้อไม่รู้
เห็นป่ะกล้องไทยเห็นป่ะแตะ
เห็น
เออ
ไป เราไปดูหน้าเฟซคนที่ได้อะแล้วค่อยนี่ ค่อยบอก
เนี่ยชื่อใครก็ไม่รู้
2 วันไม่ติดต่อกลับมาก็ค่อย
นี่ต้อง
ค่อย
จับใหม่
ถ่ายอันนี้ด้วย
จับใหม่
อันนี้ไม่ได้
อะไร อ๋อ นี่นะเย็ดแม่
ให้รู้ว่ามีชื่อ
เฉลยถ่ายเฉลยไปก่อนเอานี้มา
เมเติมอ่ะ
ให้รู้ว่ามีชื่ออันนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่มีซ้ำนะชื่อ
ต้องแตะให้มันโฟกัส
ปอนเห็ดเจ็ดน้ำ <laughs> เออ
ปอนเห็ดเจ็ดน้ำมาด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย
ใครวะ
ไอปอนไง
ปอนไง
ไอปอนส่งด้วยเหรอ
ไอปอนมีขาส่งด้วย
ไออะไรไม่รู้ไทเกอร์ พอละให้ดูแค่นี้พอละ ไอ้นนท์นี่หว่า นนท์ลูกไก่
ไม่มี no name no name
ม
มีอีกเหรีอไป
<laughs>
2 วันนะไม่ติดต่อมาอดแดกคงมาดูดเอง